ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกับปันอีกเช่นเคยเนาะกับ งบ660 บาทนะครับผมวันนี้เราก็จะมากับ มาปั่นปกติเลยเนาะเพราะว่าเราเช็คหน้ามาแล้วเนาะเราก็เลยฝากเข้ามาใหม่เนาะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรา เริ่มปั่นกันเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเวลาจะหมด โอเคเทอร์โบ ไป20นี่แหละนะครับผม10รอบเลย ไม่ต้องเช็คหน้านะเพราะว่าเราเช็คมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม คือเราฝากไปแค่100เนาะ เช็คไป แม่งเหมือนจะมาดีนะแต่ก็เสีย แต่ว่าผมคิดว่าหลังจากนี้น่าจะมาดีอยู่เพราะมันผมปั่นมาตั้งแต่ช่วงมันยังเข้าไม่ดีจนเข้าดีอ่ะคูณ10มาไวนะดูเด็ มาโคตรไวเลยบอกแล้วเวลาแม่งดีจัด ได้มา600เนาะคูณ10นะครับผมเมื่อกี้ได้มา60คูณ10เข้าไป โอเค ขอปรับเพิ่มเลยละกันนะครับผมเนาะเป็นไม้40เลย มี 1,200 ละ โอเคไป40นะครับผม ไปทีละ10รอบเหมือนเดิมเนาะค่อยๆปั่นไป อ่ะวายมา3ตัวแตกประทัดด้วยนะครับผม มา ส้มมา บางทีผมก็ปั่นเช็คหน้า30ครั้งบางทีก็ไม่ได้เช็คเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็เช็คมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่ว่าถ้าปั่นไม้บาทกลัวจะเสียเวลาเนาะเพราะช่วงเวลาแม่งก็รู้สึกว่าเข้าดีอ่ะก็เลยรีบ ปั่นไต่ไม้ขึ้นเลย ขาดนะขาดนะเกือบได้คูณ10นะไป10รอบนะครับผม อ่ะถุง ประทัดอ่ะโอเคประทัดกับส้มส้มมา2ตัว1ตัว โอเค ไปต่อแล้วกันนะครับผมตกมา800ละ10รอบเหมือนเดิม โอ้โห โอเคประทัดออกวายมา อย่าบอกนะว่าหมดไอ้เหี้ย โอเคส้มมา ไปต่อแล้วกันนะครับผม10รอบเลย รถไวมากนะไม้40โอ้โหอีกตัวเดียวเข้าคูณ10ละส้ม อ่ะ2แถวส้มหลุดมา2แถวหลุดมาดีนะสังเกตดีๆหลุดมาดีมาก โอเคก้อนทองมานะครับผม40ได้มา800ขึ้นมาคืน 1,000 ไปต่อ10รอบเหมือนเดิม ต้องมาละ เสือยังไม่โดดเลย ได้ก้อนทองอันเดียวก็ comeback แล้วโอเคได้มาอีกก้อนนะครับผม800เหลืออยู่6รอบนะ 1,700 ได้กำไรละน่าจะยื้อให้เสือโดดได้เนาะ ประทัดกับก้อนทองก็หลุดมาด้วยนะประเด็น โอเค ไปต่อ10รอบไอ้เหี้ยแม่ง ช้า ยากเย็นจริงๆดีนะก้อนทองหลุด2รอบอ่ะโอเคก้อนทองโคตรสวยเลย2ลายนะ 1,600 ขึ้นมา 2,000 ละ ไหลไป โอ้โหนานด้วยนานด้วย เอ้ย ไม่ดี โอ้โหก้อนทองไอ้เหี้ยหมุนอย่างนานไม่แตกอะไรเลย2รอบโอเคได้วายนะ2ตัวหยก1ตัว โอเค ปรับไม้ขอเป็น100แล้วกันนะครับผม ไป10รอบเหมือนเดิม เอาทีละ10 10 10ไป 3,100 นี่ถือว่าค่อนข้างผมลดลงมาแล้วนะถ้าเอาตามจริงแล้ว120เนาะสำหรับคนใหม่น่าจะยังไม่รู้ ก็มีหลายคนเหมือนกันเนาะงง <laughs> ไป10รอบ หลายคนถามอยู่นะในเทเลอ่ะในกลุ่มเทเลเข้ามาถามผมส่วนตัวนะว่า ทำไมลงมาละ40 บาทพอขึ้นมา 1,000 ก็ลง40ใช่ไหม 2,000 ก็80ทำไม 3,000 ถึงลง100ทำไมไม่ขยับไป120ผมลดไง เพราะว่าหลังๆมันก็รู้สึกว่าแบบเข้ายากกว่าเดิมเนาะก็เลยต้องลดลงมาหน่อย โอเคไปต่อ10รอบ แบบ มันมีโอกาสที่จะแตกประทัดค่อนข้างก็จากปกติง่ายก็ขึ้นมายากหน่อยเนาะแล้วก็พวกถุงทองอะไรเงี้ย ค่อนข้างยากกว่าเดิมเนาะก็เลยขอลดถ่วงเวลาโอเค ส้มเข้านะครับผม ตกสวยนะครั้งแรกเต็มครั้ง2เลยปะเนี่ย เรียบร้อยเต็มครั้งที่2นะครับผม300 3,000 เป็น 4,800 นะ อุ้ยไวมาไว 4,800 โอเค เราขอขยับไม้หน่อยแล้วกันนะครับผม เราขอดันขึ้นเป็น200เลยแล้วกัน ไป10รอบเหมือนเดิม อ่ะซองเข้านะครับผม แล้วก็ออกซองด้วยนะ โอเคตกมา4ตัวถือว่าสวย มีแววว่าจะได้ เรียบร้อยได้มา200นะครับผมได้มา 1,600 ลง200ได้มา 1,600 นะครับผมคูณ10เข้าไปเป็น 16,000 20,000 พอดีนะครับผมรวมกันกับอีก 4,000 เนาะ โอ้โหปรับไม้ขึ้นเลยจังหวะนี้นะ โอเค 10,400 20,000 ก็ลั่นไป800เลย ได้อยู่ได้อยู่นะ ไป โอเค ไป10รอบเหมือนเดิมบางคนบอกทำไมไม่ลดลงกว่านี้อีกก็ ถ่วงเวลาไว้ อันนี้แค่แตกก้อนทองก็คุ้มละ แล้วรู้สึกว่าหน้ามันเข้าสวยด้วยก็เลยลองวัดใจดู ผมวัดใจจะเป็นเรื่องปกติแล้วอะเสียแบบเป็นเรื่องปกติแล้วอะเอาตรงๆมีได้มีเสียนะต้อง เปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่นะไม่ใช่ว่าได้อย่างเดียวเนาะ โอเค ส้มเข้า ก็คิดไปเลยว่าโอกาสได้40อะโอกาสเสีย60อะประมาณนี้ก็ได้เนาะ ผมก็ไม่ได้ตีไว้ให้มันได้น้อยขนาดนั้นนะถ้าเอาจากความเป็นจริงแล้ว โอเควายมานะครับผม 2,400 มาเป็น 24,000 นะ 45,000 45,580 บาทเนาะ ใช่ไหม โอเค 45,580 ถูกต้องนะครับผม ก็ขอปรับไม้ละกัน 2,000 มา ไป 10 รอบนะครับผม ขอหนักๆเลย ดอกนี้ 40,000 แล้วอะ วายมา หน้าเกมก็เดี๋ยวดูก่อน หลังจากได้นะ โอเค ส้มเข้านะครับผม เกือบ2แถวนะ ถ้าปั่นแค่ไม่กี่รอบมองโดยรวมแล้วก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะ ก็มีลุ้นอยู่ โอเค ไปต่อแล้วกัน 10 รอบนะครับผม อ่ะ โอเคนะ ได้มา เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้ อ่ะ 2 แถวหลุดเข้ามา ส้มมา เมื่อกี้ดูไม่ทัน บางทีมันไวเกินผมก็สมาธิหลุดเนาะ มันง่วงๆด้วย อ่ะ ซองมา นึกว่าจะไม่เข้านะผม นึกว่ามันแค่ค้าง เป็นส้ม โอ้โหเยี่ยไม่คูณ10วัดเดอร์ไปต่อ10 รอบหัวร้อน โอ้เสียดาย แม่งไม่เข้าคูณ10อุ้ยลายก้อนทอง อุ้ย ออกส้มนะครับผม เมื่อกี้กำลังคิดว่าก้อนทองน่าจะเข้าหลังจากนี้เนาะนิดนึง แต่ก็ไม่เข้า โอเค เรียบร้อยเข้าคูณ10หมาย 2,000 ได้มา 6,000 60,000 เป็น 77,000 นะ พอ ผมเอาแค่นี้แหละมั้ง แค่นี้แหละไม่ไปต่อแล้ว แม่งเสี่ยง เมื่อกี้ก็ไม่ได้ แล้วครั้งนี้ก็ได้ พอได้เสร็จเดี๋ยวก็น่าจะไม่ได้ต่อแล้วดูจากทรง ก็เท่าที่ได้นะ เท่าที่พอนะครับผม ก็เอาเท่านี้ละกันนะครับผมเนาะ ก็ถ้าหากใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไปพบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย